ท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ไม่มีประเด็นเรื่องของ ซิฟิลิสเนาะที่ หลายสำนักข่าวตีว่า กลับมาระบาดอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับผมแล้วก็ หลายสำนักข่าวมีการเปิดตัวเลขเนาะว่าแบบคนติดเชื้อเท่าไหร่อะไรไงวันก่อนก็พูดถึง HIV ว่ามีการติดมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับผม จะบอกว่า รัฐอาจจะเพิ่งตื่นเนาะอาจจะแบบหลับไปนาน เพิ่งตื่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เสือกตื่นช่วง Pride Month พอดีอีกแล้วงงมาก <coughs> เป็นแบบนี้ทุกปี ปีที่แล้วจะเดิน Pride Parade เดือนมิถุนายน <coughs> กรมควบคุมโรคก็มาบอกว่าระวังฝีดาษลิงนะ ปีก่อนหน้านั้นก็พูดเรื่องฝีดาษลิงแล้วก็มีการแปะรูปการเดินขบวน Pride Parade ที่สีลมด้วยซ้ำ จริงๆจะบอกว่าต้องแยกก่อนเนาะสองเรื่องนี้เนาะเรื่องแรกคือ คนติดซิฟิลิส ไม่ได้เพิ่งกลับมาติดและมีจำนวนเยอะนะ มันเป็นแบบนี้มานานแล้วนานที่ว่าก็คือตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมา ตัวเลขของผู้ติดเชื้อซิฟิลิสเพิ่มขึ้นสูงขึ้นจริงไหมคำตอบคือจริง เทียบจากเคสของตัวเองเนาะที่มีคนเข้ามาปรึกษาบ่อยๆเนาะ คนก็จะเข้ามาปรึกษาเรื่อง HIV มากกว่าเรื่อง HIV น้อยกว่าเรื่องของซิฟิลิสเนาะอันนี้ก็ต้องยอมรับตามตรง เพราะซิฟิลิสมีจำนวนมากขึ้นจริงๆแต่ถามว่า ทำไมเพิ่งสื่อสารกันเดือนมิถุนายนนี้ล่ะ กำลังจะเข้าสู่การเดิน Pride Parade แล้วทำไมเพิ่ง รัฐเพิ่งตื่นแล้วมาเพิ่งพูดตอนนี้แสดงว่าอันที่จริงแล้วอ่ะรัฐมี agenda setting ตั้งแต่ต้น คือถ้าแกะดูดีๆอ่ะสัญญา30ปีที่ผ่านมาตั้งแต่มี Pride Parade ที่เริ่มดังขึ้นเรื่อยๆนะครับ อย่างเราทำเราก็คือบางกอกไพร์เนาะปัญหาที่เจอก็คือการสื่อสารจากรัฐเนี่ยมักจะมาเกิดขึ้นช่วงเดือน Pride Celebration ทุกครั้งฝีดาษลิงโควิด HIV จะมาเป็นตัวต้นๆเลยสมัยก่อนเขาจะมี agenda setting เรื่องของวันลอยกระทง <coughs> กับ วันวาเลนไทน์เนาะ ทีเนี้ยพอพูดปุ๊บ มาถึง Pride Parade ปุ๊บ รัฐก็รู้ไงว่าเก้งติดกันเยอะ รู้เพราะอะไรเพราะเขาไปตรวจเลือดกันไง นี่ถึงได้บอกว่าจริงๆอ่ะการขู่ไม่ใช่คำตอบที่ดีที่สุดเนาะการบอกตัวเลขคือการบอกตัวเลขแต่ไม่ควรเอาบอกตัวเลขแล้วมาขู่กันสิ่งที่รัฐควรทำก็คือส่งเสริมให้คนตรวจเหมือนช่วงสงกรานต์ไงเหมือนที่รองอธิบดีออกมาพูดไงว่า เราสนับสนุนการตรวจเลือดให้กับคุณยิ่งมีตัวเลขเยอะมากขึ้นเท่าไหร่ในแง่หนึ่งมันคือแง่ที่ไม่ดีอยู่แล้วเราก็ต้องป้องกันกันไปเนาะแต่อีกแง่นึงก็คือการดึงคนเข้าสู่ระบบบริการสุขภาพซึ่งนี่ไม่ใช่เหรอสิ่งที่รัฐต้องการ กลับไปคิดใหม่